ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้เฮียนาอยากชวนคุณฟังเรื่องหนึ่งที่เรียบง่ายมาก แต่เป็นหลักการที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน เป็นเรื่องที่พระเจ้าพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ แต่คนในยุคนี้กลับไม่ค่อยให้ความสำคัญ นั่นคือการแยกออกจากสิ่งที่ทำให้เราห่างจากพระเจ้า ตอนที่อิสราเอลในสมัยของเนหะมีย์กลับมาจากการเป็นเชลย พวกเขาอยากเริ่มต้นใหม่ อยากสร้างเมือง อยากฟื้นฟูความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่สิ่งแรกที่พระเจ้าทำไม่ใช่ให้พวกเขาเริ่มงานก่อสร้างด้วยมือ แต่ให้พวกเขาเริ่มก่อสร้างจากภายในก่อน พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพวกเขาอ่านธรรมบัญญัติของโมเสส พวกเขาก็แยกคนต่างชาติออกจากอิสราเอล ถ้าอ่านผ่านๆดูเหมือนเป็นเรื่องโหดร้าย แต่ถ้าฟังให้ลึกนี่คือการรักษาชีวิต เพราะพระเจ้ารู้ว่าสิ่งที่ทำลายเรามากที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สิ่งใหญ่โต แต่เป็นสิ่งเล็กๆที่เราอนุญาตให้เข้ามาใกล้เกินไป ความคิดหนึ่งที่ไม่ตรงกับพระเจ้า ความสัมพันธ์หนึ่งที่พาเราออกนอกทาง นิสัยหนึ่งที่เรารู้ว่าผิดแต่ยังเก็บไว้ และถ้ามันอยู่ใกล้เรานานพอมันจะดึงหัวใจเราออกจากพระเจ้าอย่างเงียบๆจนเราไม่รู้ตัว การแยกออกจึงไม่ใช่ความโหดร้าย แต่เป็นการปกป้อง พระเจ้ารู้ว่าเรามีขีดจำกัด เรามีหัวใจที่อ่อนล้าได้ง่าย และเราถูกดึงออกจากพระองค์ได้ง่ายกว่าที่เราคิด เสียงของโลก บรรยากาศของบาป ความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ ทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้เวลานาน มันแค่ต้องอยู่ใกล้ๆเราเท่านั้น แล้วหัวใจเราก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แบบที่เราแทบไม่รู้สึก ตอนที่อิสราเอลกลับมาเมืองของตัวเอง พวกเขาก็เริ่มผสมปนเปกับวัฒนธรรมต่างชาติ รับเอาวิถีชีวิตของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไว้ โดยไม่ทันระวัง ความคิดของต่างชาติเริ่มเข้ามาแทนที่เสียงของพระเจ้า นี่ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่ค่อยๆซึมซับเข้ามาทีละนิดจนวันหนึ่งพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่พระเจ้าสั่งไว้นั้นไม่สำคัญเท่าเดิม และสิ่งที่โลกสั่งนั้นสำคัญขึ้นเรื่อยๆ พระเจ้าไม่เคยตั้งใจให้ประชากรของพระองค์เป็นแบบนั้น พระองค์จึงให้เขากลับมาอ่านธรรมบัญญัติอีกครั้ง เพื่อให้แสงสว่างส่องเข้าไปในที่ที่เขามองไม่เห็น และทันทีที่แสงสว่างเข้ามา พวกเขาก็เห็นว่ามีสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่ไม่ควรอยู่ในที่ของมันอีกต่อไป พวกเขาจึงเริ่มแยกออก นี่ไม่ใช่ความรุนแรง แต่คือการตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่แยกสิ่งนี้ออก ชีวิตจะไม่สามารถเดินกับพระเจ้าได้อย่างมั่นคงอีกต่อไป นี่คือหลักการเดียวที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ทุกครั้งที่พระเจ้าจะฟื้นฟูอะไรในใจเรา พระองค์จะเริ่มจากการให้เราเห็นว่าอะไรในชีวิตที่ควรเก็บไว้ และอะไรที่ควรวางลง เราไม่สามารถเดินสองทางได้ และเราไม่สามารถให้สองเสียงนำทางเราในเวลาเดียวกัน เสียงหนึ่งต้องเงียบเพื่อให้เราได้ยินอีกเสียงหนึ่งที่ชัดขึ้น ปัญหาของเราคือหลายครั้งเรารู้ว่าอะไรไม่ควรอยู่ แต่เรายังอยากเก็บมันไว้หน่อย เพราะเราผูกพันกับมัน เราชินกับมัน เราคิดว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่สิ่งที่ไม่ร้ายแรงนี่แหละ ที่ทำให้หัวใจของเรานั้นหมองลงทีละนิด จนเราคิดว่าพระเจ้าห่างไป ทั้งๆที่จริงๆแล้ว สิ่งที่ทำให้พระเจ้าดูห่างออกไป คือสิ่งที่เราไม่เคยยอมแยกมันออกมานั่นเอง คืนนี้เฮียนาอยากชวนคุณถามตัวเองว่า ตอนนี้มีสิ่งไหนในชีวิตบ้างที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้ว อาจเป็นความสัมพันธ์ที่ดึงคุณออกจากพระเจ้า อาจเป็นนิสัยที่ทำให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณนั้นอ่อนแรง เป็นเสียงบางเสียงที่ทำให้คุณไม่มั่นคง หรือเป็นบาปเล็กๆ ที่คุณคิดว่าไม่กระทบอะไร แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้ามันกำลังทำให้คุณเดินช้าลง การแยกออกไม่ได้แปลว่าคุณไม่รักคนอื่น ไม่ได้แปลว่าคุณต้องตัดทุกสิ่งอย่างโหดร้าย แต่แปลว่าคุณเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่นำคุณเข้าใกล้พระเจ้า และปล่อยสิ่งที่พาคุณออกห่าง ชีวิตเราเล็กเกินกว่าจะให้ทุกอย่างเข้ามาอยู่ในใจได้พร้อมกัน เราต้องเลือก และพระเจ้ากำลังบอกว่า ถึงเวลาเลือกแล้วว่าคุณเลือกเดินกับใครมากกว่า ระหว่างพระเจ้าหรือสิ่งที่ทำให้คุณนั้นห่างจากพระองค์ หลายครั้งเราก็รู้สึกว่ามันยากนะพระเจ้า ใช่มันยาก เพราะเราต้องปล่อยสิ่งที่เราเคยพึ่ง แต่คุณสังเกตไหม ทุกครั้งที่พระเจ้าขอให้เราวางสิ่งใด พระองค์มีบางสิ่งที่ดีกว่าเตรียมไว้เสมอ พระองค์ไม่เคยเอาเปล่าๆ และไม่เคยให้เราขาดอะไรที่จำเป็นจริงๆ สิ่งเดียวที่พระองค์เอาคือสิ่งที่กำลังทำร้ายคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว การแยกออกจึงไม่ใช่การเสีย แต่มันคือการได้รับคืน เราได้หัวใจที่เบาขึ้น ความชัดเจนมากขึ้น การฟังเสียงของพระเจ้านั้นชัดยิ่งขึ้น และความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็แน่นแฟ้นขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางเกิด ถ้าเราไม่ยอมตัดสิ่งที่ผิดออกก่อน พระเจ้าเรียกอิสราเอลกลับสู่ความบริสุทธิ์ เพราะพระองค์อยากให้พวกเขานั้นเดินกับพระองค์ได้อย่างมั่นคง พระองค์ก็เรียกคุณเหมือนกัน คืนนี้ถ้าพระเจ้าแตะใจคุณเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แม้เป็นเรื่องเล็กๆ อย่ามองข้ามเสียงนั้น เพราะเสียงเล็กๆนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่ บางสิ่งในชีวิตคุณไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้ก็รู้คำตอบแล้ว ว่ามันควรถูกแยกออกหรือควรเก็บเอาไว้ และถ้าคุณเลือกวางสิ่งที่ผิดลงในคืนนี้ แม้มันจะเจ็บนิดๆ แต่คุณจะได้ยืนเบาขึ้น แล้วคุณจะเดินง่ายขึ้นในวันพรุ่งนี้ พระเจ้ารักคุณมากพอจนไม่ยอมให้สิ่งที่ทำลายคุณนั้นอยู่ใกล้คุณอีกต่อไป